เมื่อคืนนี่ตกอยู่บ่
ตกลูก ตกเมื่อคืนนี้
ตกจักโมงเกาะคืนนี่
โอ้ยประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยแหละลูก
โอ
ป้ระมาณนี้แหละ
ช่วงเที่ยงคืนนะเนาะ
โดย สิได้บ่เนาะวันนี้สะอาดบ่เลยหั่นดิ
หาบัดตัดผมแล้วก็รอเลยเล่บัดนี้
เออไม่ได้สะอะไรหั่น
ส่งหยังเกาะส่งนักเรียน
โดยช่วงนักเรียน
ส่งหักเรียนได้ไปโรงเรียนอยู่บ่เจ้าน่ะ
บ่บ่ได้ไปแล้วนี่
ฮะ บ่ได้ไป แล้วกันบัดนี้ได้สิอ่านได้ดะบัดนี้
โดย
เนี่ยน่ะมิแต่อยากนั่งนั่งต่ำๆเลยแม่เตียง
พูดได้ไหม
คือบ่นั่งอยู่เทิงรถบ่แม่
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังนั่งก็ลูกแม่มักนั่งแบบนี้
บ่เมื่อยหยังแม่พานั่งมาที่ลูกก็อยากนั่งน้ำหมดนะ
บ่นั่งโลดลูกนั่นคะแนนแม่นั่งแบบนี้แม่เคยนั่งแบบนี้นั่งต่ำมานะลูก
โอ้ย
เออเออ
อย่ามาก้อย
นั่ง
โอ้ยนั่งก่อนซะเอ้า
ไปหาเอา
เออ
เอาน้ำกันนี่เด้อ
ไว้แบบนั้นบ่บ่บ่ได้บ่ได้ ลูกบ่ได้ดอกบ่คือแม่
พานั่งมาที่
ถ้านั่ง
ดอก
กันยัง
ให้แม่ขึ้นนั่ง
เออ
อ่า
เทิงเลยแม่เอ้ย
เพราะว่าแม่ปัดจ่อยเนาะลูกไปนั่งนั่งแบบนั้น
อืม
ทีนี้ก่อนกลับกลับกลับ
เราที่ว่าเคยผ่านมาเนาะ
ชีวิตนั่นแหละ
กินภาพ
อ่า
แล้วก็
เลย
ว่า
แบบนี้เออนี่ให้เพิ่น
นะ
โอ
เคยแบบนี้เด้
อืมโอ้นี่เสิร์ฟน้ำบ่นี่
้
โดยแบบเชิบตลอดได้เขา
น่ะ เออ
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกตั้งแต่ข้าวอันอันนั้นพุ่นบ่จักบ่
ก็ตักให้เพิ่น งานบ้านนั่นน่ะ
คุณเคยตั้งแต่อยู่พุ่นน่ะ
แบบนั้น
มาอยู่บ้านติดนิสัยเลย
เป็นนิสัยเลยเนาะ
โดย แล้วเรานั่งแบบนี้เพิ่นว่าโอ้
ถ้าสิเว้าได้ก็มารยาทได้มาแต่ฝั่งไทย
โดย
เนาะ
ยังบ่ยังบ่ฮู้บางเทื่อเฮาก็เฮาเทเอาเฮาเฮาเทก็ได้ดอกปูนนะ
จากที่ ประเทศเองก็ได้ ประเทศได้อยู่นะ
แม่น
เออกระตุกน้ำเนี่ยอามาซะก่อนเนาะกระถางน้ำมันเนาะ เออเกะกะเพิ่นเด้เวลาเพิ่นมาเฮ็ดนะนะหวะ
เอาปรับเด้ ให้พอดีว่าว่าเสียซื้อจิมจกจิมจกผู้ชายอันจิมจกผู้ชายได้นี่ว่าซั่นนะ
อ๋อทางแม่เพิ่นคุดคักอยู่บ่ล่ะ
อ่าสิ แม่นแต่ว่าเพิ่นว่าผู้ใดอยู่มันก็เบาเลยแต่ว่าล่ามมันเบาอยู่พี่น้อง
สิบผู้หญิงเป็นได้ฮะ
โอ้
มันสิเป็น
มีมีบ่ผู้หญิงผู้ชายบ่ได้อันเดียวกันบ่
ก็
มีอันน้อยๆดิ
ก็อันนั้นเดียวกันนั่นแหละมันสิเป็นแบนๆเด้แล้วยามเฮาซับหันซับนี่บ่ได้
เอ อ อันนั้นจังว่าเสียมจกอันเสียหญ้าบ่จักอันน่ะเอออันนี้ขุดแบบเฮ็ดคูเฮ็ดหยังอันนี้น่ะเนาะ
เออ แม่นขุดนานพักก็ได้นี่
เออเฮ็ดขุดนานผัก
นานพักจักนานหนึงอยู่ไปอยู่แถวนี่
คุณเที่ยวนะ นั่นไง
นานพัก
บ่ได้แม่สิใช้ในตีนรถให้สิเป็นคนดินมาใช้ตีนรถ
เออ
อืมเราสิปลูกเฮ็ดดินรถได้
เออปลูกแค่นี้เลยบ่
น่ะ สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเปิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพ้อกันกับแม่น้องอานนท์โอ้ มาลี่ลี่อยู่ห่มโดยเพิ่นเพิ่น ตั้งแม่อุษาเพิ่นมื้อนี้ก็อยู่ที่อยู่ทางแม่อุษาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มานำเบาแสนอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย โดยก่อนสิเข้าชมคลิปเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องอานนท์เด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ออกมาถ่ายข้างนอกดุแน่พี่น้องเอ้ยเนาะจักหน่อยก็ใกล้สิฮอดยามไร่ยามนานี่ก็สิอยู่แต่เฮือนได้อพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้มีเวลามีโอกาสก็เลยออกมานำเบาแสนแน่มื้อช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็มาพี่พี่น้องเอ้ยเนาะมาที่มาทางของแม่อุษาพี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมีได้อย่างได้แนวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อ อ่ามื้อที่พากันยกย้ายมานะแม่น้องอนนท์ก็ถ่ายตั้งแต่อยู่ที่เก่าพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดที่ใหม่นี่แม่น้องอนนท์บ่ได้ถ่ายเลย แต่ก็อยู่ในช่องบ่แซนเต็มเพียบพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่ามาเบิ่งมามื้อนี้มีหลายอย่างที่ทางแม่เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยโอ้เราขนดินบล็อกผู้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้บล็อกได้ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยผู้ทางแม่เพิ่นผู้น่ะกำลังเฮ็ดสังขมุกขมมอยู่ผู้น่ะพี่น้องเอ้ยอืมเฮ็ดหยังแม่
โอ้ยโอ้ยสบายดีลูกสบายดี
โดยสบายดีเด้
โดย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 แม่ชีอันนี้แล้วเราดินทรายยันดินทรายไปลูกยันเจือนฮะแล้วลูก
อ อ๋ออย่ามันเจือน
โดยยันอันฝนตกแห้ง
ก็เลยอัน เอาขี้ดินทรายมาเอ้ยเอาบล็อกมาอ้อมไว้เนาะ
โดยโดย โดยลูก
โดย
เออยันฝนไปนะได้ให้ได้ไปยันเจือนฮะนะ
โดย
เอออิหยังก็ได้แบบนี้ละลูก
อืมไม่บ่แซนบ่อยู่นำแม่เนาะเบิ่งเอาไว้ก่อนก็ได้อ่าเอาไว้ก่อนก็ได้เนาะไม้ทางบ่แซนเพิ่นพี่น้อง
โดยโดย เออลืมลืม <laughs> แม่ก็ไปเฉย
ยันยันเพิ่นอ่าเบิดแบตได้นี่เนาะเพิ่นลืมปิดไมค์
แม่เลี้ยงไว้รอบๆเลยลูก
อ่าอย่ามันเจินดิแม่
โดยแหงไผลูกแมลงนี่
มา มาอยู่ได้จักมื้อแล้วก็แม่มาอยู่นี่
โอ้ ยได้หกมื้อนี่ละลูก
หกแล้วบ่
โดยโดยได้หกมื้อนี่หาหมู่บ้านนี่ลูกแม่นับอยู่
อ๋อ โอ้นับ นับได้หกมื้อแล้วเนาะ
โดยหกมื้อนี่แล้วมาอยู่พี่ยังบ่ได้ฮอดอาทิตย์อ้าวมื้ออื่นพุ่นแหละจัง
โดยอ่ามื้อนี้มามื้อนี้ได้บล็อกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะได้พันก้อน
โดย ลงแล้วเพิ่นสั่งแล้วบ่แซน
ทางบ่าวแสนเพิ่นสั่งมาให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยอืมมื้อนี้แดดแบบมุกขี้เถ้าเนาะแม่เนาะ
คน โดยคนที่ตกแมลงลงอีกดูแมลงหั่นยานแห้งอยู่แมลงนั่นแหละแม่ออมไว้นั่นน่ะยานเพิ่นไปได้ยันเจือน
เอ่อบาดฝนตกลงมาแล้วย่านเจือนเนาะ
โดยยันเจือนลูกเอ้ยได้ก็เงินหมดเออแพงยังก็ได้
โดย แพงสิได้แล้วว่ะพี่น้องเอ้ยไล่ไปก็สิได้แล้วว่ะ
โดย โดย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 เออทะเลาะทอมเบิ่งไปเนี่ยลูกอยู่ดินแล้วตัวเองแล้วเจ้าของแล้วตัวเบิ่งตัวแย่งแล้วแม่ได้อยู่แล้วบางหันบ่ได้อยู่อยู่พุ่นเนาะบางหัน
โดย ทะนุถนอมมาเนาะ โดยใหญ่มาได้ห้ามื้อเลยเนาะแม่เนาะ
โดยได้หกมื้อนี่แหละลูก
หกมื้อนี้เนาะ
โดย
ไวเติบได้ซะพี่น้องเอ้ยสิฮอดทิศเด้เนาะอ่าอีกก้อนหนึ่งก็แม่นพอนะเนาะยังเหลือข้างนั้นเนาะ
หาเมื่อวานนี้ เย็นแล้ว โดย อืมเด็กมืดแล้วว่าหันแมลงลงอีกผลนั่น
โดย ตกอีกบ่จักเวลาเก่าบ่จักเนาะมื้อเมื่อคืนนี่ตกอยู่บ่
โดยตกแล้วแมลง ตกลูกตกมาคืนเนาะ
ตกจักโมงเกาะคืนนี่
โอ้ยประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยนะลูก
เออ
ประมาณนี้แหละ
ช่วงเที่ยงคืนนะเนาะ
โดยสิได้บ่เนาะพอแล้วเนาะพอดีแล้วว่าสำนี่ฮะ
ได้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 หั้นนะ
อ่า
โดยพอเพิ่นบ่ไหลออกมาหั้น
โดยเบื้องนั้นก็เอาอีบ่เนาะเบื้องนั้นบ่เฮ็ดก็ยาเนาะนี่
อ่าได้อ่าบ่เป็นหยังดอกหั้นว่าแต่ข้างนี้ยันว่าเด็กน้อยเด่นหรือว่าหมามาซะจั่งซี้
เออ อยู่กับอันนี้เลย โดย โดย
อันนี้คือเด้เด้เนาะแม่
โดย <laughs> มีมาหน่อยตัวหนึ่งเด้
<laughs> เออเว้ยผู้นำบักหลาสบายดีอยู่ฮัม
สบายดีพ่อลูก
โดยมาอีกมื้อนี้ตัดผมทรงรอเลยเนาะ
โดยตัดหมดแล้วลูก หมดตั้งสามแหละ
<laughs> เออตัดเบิดสามคนเลย
โดยลูกแม่ก็ได้หมดตั้งสาม
เออ
หัวละสิบห้าสามคนก็สี่สิบห้า
โอ
ในบ้านหมด้แหละพอมันยางเข้าไปในบ้านหมดแล้ว
ตัดผมหมดทุกคนเลย
เออเรียบร้อยแล้วบัดนี้สะอาดบ่แล้วดิ
อ่าบัดตัดผมแล้วก็รอเลยเล่บัดนี้
เออไม่ได้สะอะไรหั่น
ทรงหยังเกาะทรงนักเรียน
โดยช่วงนักเรียน
ทรงหักเรียนได้ไปโรงเรียนอยู่บ่เจ้าน่ะ
บ่บ่ได้ไปแล้วนี่
ฮะ บ่ได้ไป แล้วกันบัดนี้ได้สิอ่านได้ดะบัดนี้
โดย
<laughs> เอ้ยพุ่นน่ะมามื้อนี้ได้บอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยได้บอกดีใจยังวะ
มาอยู่ที่ใหม่ได้ห้ามื้อได้หยังนำแน่แล้วแม่
โอ้ยลูกก็ได้หลายอย่างอยู่เนาะ
โดยเอาเพิ่นพานั่งได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ โดยแม่อยากนั่งและแม่แบบว่า
โดยโดยโดยเอานั่งรถเนาะ
โดยแม่มักลูกมักมันนี่เออก็ได้บล็อกเนาะ
โดย
แล้วก็ติบิดหันเขาเนาะเอ้ยติบิดหันตูบเนาะคนต่อหันนี้ก็ลังบางไงลูก
โดย โดย โดย
เออได้หลายอย่างอยู่แล้วก็เขา
อันเด้
แล้วก็เงินลูกแล้วก็หมอ
เนาะ อ่าความจริงแล้วนะเพิ่น
โดย
เพิ่นแจ้งแต่หึงแล้วแม่นบ่
โดยโดยลูก
ว่าเพิ่นสิซื้อมาให้แต่ว่าทางแม่เพิ่นน่ะยังอยู่พุ่นน่ะก็เลย
โดย โดยลูก
บ่ได้ซื้อหันซื้อนี่มาพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อนั่นซื้อนี่มาแล้วยันบ่มีคนเผาหั้นนะ
โดย โดย
อ่าก็
อันนี้หันมื้อนี้หันบล็อกมื้อนี้หันกับเขากับเงินลูก
โดย
หลายอย่างอยู่
โดยได้ได้ได้เท่าไรเงิน
โอ้ยกะจักแสนบ่ลืมเลยหกแสนบ่ละหาบ่เมื่อกี้น่ะลืมมาเด้แม่
ลืมแล้วน่ะเนาะ
ลืมแล้ว โดย
ลืมไว้ดีนี่
อ่า <laughs> ลืมแล้ว ประมาณนี้แล้วว่ะ
<laughs> เอาอยากซ้ำกันบ่กับเฮ็ดทานทิศหนึ่งได้อยู่บ่ซ้ำนี่
เออ หกบ่ โอ้ยบ่ได้ดอกลูก
บ่ได้บ่
บ่ได้เออยัง
เฮ็ดทานทิศหนึ่งบ่ได้ฮอดสี่ห้าแสนบ่
โดย บ่ได้ได้เทื่อละสองแสนแปดเทื่อละสามแสนสิบมื้อได้อยู่สามแสนมันเพื่อสิหาลูก
เออ อ่าก็ อันนี้ก็ถือว่าพอได้ใช้จ่ายไปเนาะ
แล้วก็ โดย โดยลูกประหยัดไปนั่นแหละ
เอ อเลยเดือ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่แซนบอกว่าเดือเดือจากซื้อเครื่องซื้อของมาแม่นบ่
หกแสนหรือว่าห้าแสนลืมเลยแม่ก็ได้
เออเอาจ้าหรอกเนาะเท่าไรก็ได้
ประมาณนี้ โดย
ถามเบิ่งซื้อดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ดีใจนะแม่เพิ่น
โดยลูกดีใจกับแม่ก็ได้
ป้าเขามาโฮมพี่ก็ได้แม่ป้าแล้วเลยเนาะแล้วเฮ็ดเวียกแล้วแหละ
โดยโดย โดยแล้วแหละบาทนี่
โดยเขามาโฮมพี่ก็ได้
หอมไว้เลยรอบไว้เลย
มามื้อนี้เนาะกระท่อมแล้วก็เรียบร้อยเนาะ
อืมมักง่ายยังว่าคนก็ได้
อ่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มื้อเพิ่นเฮ็ดกระท่อมนั่นก็บ่ได้มานำพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่อแสนเพิ่นพากันมากับทางลุงจิตเพิ่นสบายดีอยู่ฮัม
สบายด
โดยสบายดีทั้งลุงจิตพร้อมเนาะ
ีสบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
บ่อแสน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่คือได้ดินบล็อกหลายแท้แม่เอ้ย
โดยก็
แน่หรือบ่น่ะ
หน้าไม้เจ้า
แล้วแล้ว
เออได้เลย
แล้วแล้วเราเฮ็ดเราบ่ได้ยากได้ตุ๊ดติดตุ๊ด
เนาะ
บ่เสียนยังบ่ทันเมื่อยช่างมื้อนี้ก็ได้
ติดตุ๊ดติดคราวเดียว
เออ
บ่ครับผู้ลงคนลงลงเขากะ
ไว้ เนาะ
เนี่ยน่ะมิแต่อย่างนั่งนั่งต่ำๆเลยแม่เตียง
พูดได้แม่
คือบ่นั่งอยู่เทิงโดดบ่แม่
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังนั่งก็โล แม่มักนั่งแบบนี้
บ่เมื่อยหยังแม่พานั่งมาที่ลูกก็เหียงนั่งน้ำอะนะ
บ่นั่งโลดลูกนั่นคะแนนแม่นั่งแบบนี้แม่เคยนั่งแบบนี้นั่งต่ำมานะลูก
โอ้ย
เออเออ
อย่ามาก้อย
นั่ง
โอ้ยนั่งก่อนซะเอ้า
ไปหาค่ะเอา
เออ
นั่งน้ำกันนี่เด้อ
ไว้ไว้นั้นบ่บ่บ่ได้บ่ได้
เอ้ย
ลูกบ่ได้ดอกไปคือแม่
พานั่งมาที่
มานั่ง
ดอก
ก็ยัง
ให้แม่ขึ้นนั่ง
เออ
อ่า
เทิงเลยแม่เอ้ย
เพราะว่าแม่ปัดจ่อยเนาะลูกไปนั่งนั่งแบบนั้น
เออ
นั่งบ่ได้
บ่
เออนั่งอยู่เถอะไม่ได้
คนจ้อยกับคนตุ้ยเดี๋ยวบ่คือกันนะเนาะ
เอาแม่ก็นั่งเด้อ อ่าเออแค่นี้นะแม่เด้อ
เออ
อืมว่าเพิ่นบ่อยากนั่งชูงไปเลยเนาะ
เลย
อ่ามันอยาก
ชูไปหาขายหน่อไม้น้ำมันคือกันได้เพิ่นเอา
นั่งโลดไหม
อืม
ตังค์ให้แล้วก็บ่นั่งเกิบก็พอแล้ว
อืม
มันปอกหน่อไม้ให้เพิ่น
ไปเดิน
อืม
นั่น
อ่าจะว่าจังใดก็พี่น้องเอ้ย
อืมวางหันนั่นยาและ
เรียบร้อยเนาะ
เออเพิ่น
นั่งตำมาแหละ
เอาละ
คนเรียบร้อยพี่น้อย
<laughs> นางชีมันก็คือแบบว่าไปอะไรไปหนึ่งบ่
โดย
บ่เสียงคือเป็นพระราชาจังไดจังหนึ่งอยู่แล้วเว้ย
อ่า คือว่า คือบ่สุภาพบ่แม่
บ่บ่ได้พาไปดูคันว่าโอ้ยไปบางหันเนาะไปหาคือว่าคือเว้าไปแล้วแล้วนั่งแบบนี้แล้วเธอใดก็แบบนี้แหละนี่อยู่บ้านเพิ่น
อ่า
อืม
นั่นแบบนี้แหละเอานั่งแบบนี้ได้แบบนี้เออ
เออ
อ๋อ
เออแบบนี้แหละ
อันไปเฮ็ดเวียกกันบ่
เรียบร้อยแล้วเนาะไอ้เนาะ
เรียบร้อยเด้อแบบนี้เนาะ
อยู่ตังหันบ่ค่อยได้นั่งแล้วตังสูงเด้เออ
เออ เออเออเออนางปืนปกรถเนาะ
อืม
เพิ่นกินแล้วในตังเนาะเพิ่นกินแล้วนี่
เออเออเออ
เอออันก็ขีดขีดน้ำก่อนเนาะใส่นี่เนาะคืออยู่ปุ่นน้ำแข็งเนาะเออขีดน้ำก่อนกลอกกลอกกลอก
อืม เราที่ว่าเคยผ่านมาเนาะ
ชีวิตนั่นแหละ
คุณภาพเลย
อ่าล่ะ
แล้วก็แบบนี้เออนี่ให้เพิ่น
นะ
โอ
เคยแล้วนี่เด้
อืมโอ้นี่เสิร์ฟน้ำบ่นี่
้
โดยแบบเชิบตลอดได้เขา
น่ะ
ไป
เออ
ก็ตักให้เพิ่น
เฮ็ดไปเฮ็ดเวียกตั้งแต่ข้าวอันอันนั้นพุ่นบ่จักบ่
ในบ้านนั่นนะ
คุณเคยตั้งแต่อยู่พุ่นน่ะ
แบบนั้น
มาอยู่บ้านติดนิสัยเลย
โดย
เป็นนิสัย
อืม
แล้วว่านั่งไม่มีเพิ่นว่าโอ้ย
เลยเนาะ ถ้าสิเว้าได้ก็มารยาทได้มาแต่ฝั่งไทย
โดย
เนาะ
แล้วเพิ่นว่านั่งในโต๊ะบ่มี
อ่า
โอ้ได้ช็อตแรกเจ้า
โต๊ะเนาะอันหนึ่งอันนี้เพิ่นกินข้าวเด้
อื
แต่นั่งแบบนี้
ม
เลย
โอ้ยนั่งเพิ่นว่าอันนี้แต่นั่งสูงที่เพิ่นว่าอันนี้เพิ่นว่าอันนั้นบ่เป็นหยังเจ๊ว่าหนูเคยนั่งแบบ
อ่า
อ๋
นี้เออบ่เป็นหยัง
ๆโนเคยนั่งแบบนี้เออ
อ เป็น
เว้าได้เป็นอยู่ตัว
เป็นซั่น
เออ
<laughs> เออ
แต่ก็นั่งเด้เคยนั่งแต่ก็นั่ง
เออเออเออ
เออ
เป็นซั่นอยู่ปุ่นนั่น
เอาเอาจัดเนาะพี่
เลย
เออมีแต่ตักให้เพิ่นหมดข้าวหนามก็ได้เออให้เพิ่นหมด
น้องเอ้ย อ๋อ
มามื้อนี้รถได้กระท่อม
มีเพื่อน
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะเป็นจังได
สิได้มีเพื่อนเป็นของเจ้าของติ
มาเช็คงานบ่เจ้า
อ่ามาเสกงานแล้วค่อยมา <laughs> มาเสกงานแล้วว่าอ่าเป็นอะไรสีไม้ลายมือ
<laughs> หักอยู่บ่ผ่านอยู่บ่
เนาะ
งามเนาะงามงามได้ไผก็ว่างาม
งามเนาะ
ไปก็ว่างามบ่แม่
อืม
กับกว้างเพิ่นว่าเออกว้าง
เออ
กว้าง
เนาะเพิ่นว่าเออไผก็
กว้างบ่
เย็นบ่
กว้างได้
เอาเป็นหยังมันจะงามแบบว่ามันเป็นช่วงเดียวเด้
สบายอยู่บ่เย็นสบายอยู่บ่
โดย
มันเป็นช่วงเดียวแหละนี่มันเป็นช่วงเดียวปุ๊บแล้วเฮาไม่เอาเตียงมาใช้บัดนี้แล้วก็ก่อทั้งหน้าเอาวิเลย
อืมอืม
เออมันก็เป็นสี่แจเลยบัดนี้เขาว่าหั่นนะ
ช่วงเดียวกันเลยมันลด มันลดงามบัดมันลด
งามบ่
อื
กว้างบัดนี้นะ
พัดก็ว่างามมาเช้านี้นะเขามา
ม
อืม
ในนี้
มันกว้างอะนะ
คือคัก
บ่
เนาะ
ที่เฮือนเจ้าติ
บ่พัดเพิ่นก็มาดินนำอยู่บ่
อ่าคือคือของสะพลนะเราพุกขึ้นเป็นลังเนาะอ่าเรา
มาดินอยู่
โดย
พุกขึ้นเป็นลังแต่ มันก็มันก็อีกแบบนึงเนาะอ่าก็จะพัก
แม่นอันนั้นคือคือเถียงอันนั้นน่ะอ่าสิเป็นทรงคือ
อืมเถียงกันแหละเนาะอันนี้มัน
อืมอันนั้นแบบ
เถียง
นี่เพิ่นตุ๊บอันนี้เนาะ
อันนี้ อันนี้เอิ้นตูบ
อ่า บ่ได้อยู่นะถือว่าโอเคแล้วนี่ก็
บ่ บ่แซนบ่แซนมันสิได้บอกว่าตูบว่าบ่แซนบอกว่าบ้านว่าข้อยโลเข้าไปเบิ่งข้อยก็ดีใจเฮ้อตั้งเสาแล้วบ่เฮ็ดบ้านแล้วบ่ <laughs> เข้าไปเบิ่งในคลิปแม่
มันคนละ ความหมายดิ
อ่าความหมายอะนะ
เดี๋ยว บ้านเด้อนะว่าอะไรกันนะเอ้า
เออ
มันหลังใหญ่นะใหญ่
ก็เฮือนบ้านเนาะ
ก็ซ้ำบ้านบ่
เติบ
อืม
ซ้ำบ้านเราแหละเนาะ
บ้านจำเฮือนนี่แหละ
อันนี้แหละไว้เครื่องไว้ของสบายแล้วแม่เอ้ยนี่นะ
อืมแม่น่ะเฮ็ดไว้แบบเฮ็ดไว้เครื่องบ่
ได้เลยหั่นเออ
เออ
น่ะ
ก็เอา
ให้เครื่องแน่น่ะ
เอ
เอาไว้แบบนั้นแหละ
บางเทื่อมีรถมีเรายันบางเทื่อที่แม่อยากได้อยู่บ่รถ
อ บ่
ถ้าถ้าว่ามีรถมาใช้นี่สิเอาออกบ่นั่นน่ะสิเอาออกอยู่บ่
โอ้ย โอ้ยออกเลยลูกไม่คนใดแล้วคนออกแถวนั้นก็ใจ
อืมเครื่องเครื่องครัวนะเนาะ
มาไม่ใช่บัดนี้
อันนะฮะ
บ่อันนั้นมี ทางทางห้านทางทางห้านแม่นห้านไม้อะนะเพิ่น
สิว่าจังไดเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นมีไม้เก่าแหละ
เจ้าสิมาส่งมื้อนี้บ่
เพิ่นว่าอยากเอามาให้อยู่
โอ้อ้าว
เพิ่นว่า
เพิ่นสิเอามาให้เฮาซื่อๆนี่บ่แซน
อ๋อ
แม่นเพิ่นอยากช่วยเพิ่นว่านะเพิ่นว่าอันแม่เพิ่นจะมาส่งส่งไม้น้ำน้ำลูกเพิ่นมื้อนั้นเด้
โอ้ บ่อันผู้เพิ่นนั้นมาส่งไม้เฮ็ดอันว่ากะกระท่อมนี่บ่
เจ้าของร้านไม้ แม่น แม่นเพิ่นมาเห็นเพิ่นว่าเอ้าคือบ่มีหม้องเฮ็ดของเฮ็ดครัว
เพิ่น
โอ
ซี้นะเพิ่นก็เลยว่าสิอ้ยากเอาไม้มาเฮ็ดให้พอได้ตอก
ครัว
โอ้ดีดี
อ่าเฮ็ดหม้อง
ที่เด้อเนาะบ่แซ่น
ดีจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ครัวหม้องหยังอะนะ
โอ้ยดีใจนะแม่แล้วจ้าพี่น้องเอ้ย
โดยโดยลูกดีใจเด้อ้เนาะ
โอ ยสาธุ
ไอ้แล้ว
ส
นำ
เลยจ้ะ
อ่า
เนาะไป
า
สังกะสีเก่าก็ยังอยู่เด้บ่จิต
ตู้เนาะ มีอยู่บ่
สังกะสีเก่า
เอ้ย
พอได้เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดหัวเฮ็ดนิสัยเนาะทางนั้นเฮ็ดบ่ได้แล้วหัวจังไข่แม่เลยเด้
ที่ไหนนี่
เออ
เออบ่ได้
<laughs> เรายังห่วงหัวจังไคเราอยู่
ใช่ได้บ่จิต เออบ่นี่ได้ต่อต่อมา
เออ
ต่อมาสิ
โอ้เนาะ
อีกนี่ ต่อเพิ่มมาอีกนี่
เออ
พอได้จุไผนี่ชื่อเนาะ
เออบ่เอาทางมี
โดยโดยโดย
เล็กๆน้อยๆนะ
ไม้เนาะ
ว่า
เออถ้าว่ามีไม้หั้นนะเนาะ
นี่สาวก็อยู่นี่
โดย
ต่อ
ปะออกไปเบิ่งอยู่แม่เป็นได้ใดเนาะ
อ่าหัวจังไข่ก็ยาแล้วเนาะเออก็อยู่แก่หัวจังไข่
จูไผหลังไผ
โดย
แล้ววะ
นี่
เอาได้แม่ก็ออกก็ออกแห้งดีแม่เอ้ย
โอ
แห้งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
้
เออ
บ่ไม้เพิ่นอยากเอาให้นะเพิ่นเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ได้เงินได้หยังดอกเพิ่นอยากช่วย
โอ้เพิ่นอยากบริจาคเนาะ
เออ ไปได้เตาจูได้ดีอยู่บ่แม่
แบบไป โดยแบบเฮ็ดค่านี้ก็พอเนาะ
แม่นแม่เอ้ย
เอา
เออค่านี้ก็ได้อันนั้นบ่บ่ไกลปานใดหัวจังไข่แม่นะ
บ่คำว่านั่นก็เฮามุงแต่นั้นมันเดือดแล้วก็มาต่อพอดีสอง
โดย
สองสามแผ่นสี่แผ่นนี่ก็ว่าไปพอได้นี่เด้พอได้มุงตัวนี้แท้นี่
โดย
พอได้อัน
โดยโดย
หลังพื้นดังไฟเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
โอ้ยิ้มเลยเป็น
แม่แม่ก็ดังทางนี้เนาะเออ
แน่
หรือว่ามาต่อพี่บ่
ยันฮ้อนเด้พอหัวจังไข่นั่นนะ
ได้ก็เฮ็ด
ถ้าว่าทางแม่เพิ่นห่วงหัวจังไข่หั้นนะ
ได้ก็เฮ็ดห้านขึ้นวางกัน น้ำปูน้ำปลาถ้วยบวง
เออ
พอได้ปลาไอ้พื้นนี่เด้
โดย
โดย
โต๊ะเด้ห้านโต๊ะ
ไฟต้องจู้แถวนี้นะไฟแถวนี้อย่ามามันใกล้เครื่องเลยมันเหี่ยมันร้อนได้
แม่แล้วลูก
พวกมันทันได้ติดนี่ก็ก้นเอาแล้วแหละมาปลูกอยู่พี่
โอ้ยเนาะว่าก็ได้
<laughs>
บ่เป็นหยังอันนี้มัน
เออบ่เป็นหยังอันนั้นแกแล้วลูก
มันปลูกได้ที่แล้วนี่เนาะ
เออ ได้โอเคเลยเนาะ
เออมันเข้า
มันงามแล้ว
โอ้
ที่แล้วเข้าทางแล้วเราบ่อยากคนได้เนาะ
แบบนั้นลูก เอองามแล้วเป็นแบบนั้นเด้เออมื้ออื่นมื้อฮื้อแม่ก็เลียนทางนี้ฮอดนี่จึ๊บนี่
งามแล้วเราอ่ะ
มื้อ
นี่ยังตัว
อืม
มือแล้วว่ะ
นั้นน่ะ ฮะ
หัวจังไข่ลูก
เอาหัวไข่เลยเหรอ
โดย
เอา
เด้น่ะเราเซไว้อยู่หั่นน่ะ
คักๆได้บ่จิตเด้โอ้ยปลูก
นี่ได้
บัดบัดงามบัด
หัวไข่นี่
บัดขึ้นมาเป็นกอแล้วโอเคเด้
เออ
เอาแล้วปลูกอะไรดีฮะสิมาปลูกนะ
มันเป็นพุ่ม เนาะเป็นพุ่ม
อยากได้มะม่วงนะนี่เนาะ
ฮะ
ม่วง
อืมอยากได้มะม่วงเด้
อยากให้ผม
อยากได้มะม่วง
แพงนะบ่เซน
อ้าว
ต้นหนึ่งเท่าไหร่เด้เนาะ
ต้นละสองแสนปลาย
แบบลุงหน่อยเด้แสนนึงลุงหน่อยว่ะ
แสนหนึ่งก็มี
อื
มันก็อิงตามต้นคือ
ม
ตามพัน
กันเนาะ
มะม่วงยังอ่ะน่ะ
อิงตามพันอิงตามต้นว่าแนะ
เออ
ลุงหน่อยช่วงต้นหรือเพิ่นซื้อมาให้ผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาเลขแม่บอกก่อนถือเลขสิซื้อมาให้ดอก
โดย โอ้ จะเป็นอะไรบ่จัก
<laughs> เลขยังล่ะแม่
เลขแปดแปดแม่นี่
บ่
เป็นเป็ดเด้เราบอกอยู่
โอ้เราผ่านบ่
อ่าเป็นเป็ดเด้
เราผ่าน
โอ้ตายเนาะ
<laughs>
แม่นี่บ่เนาะนี่
เออ
ถ้าบ่ถือสิมาแทงแม่ได้ติ
เออก็
<laughs>
ผมยินแต่ฮูแบบนั้นเนาะ
เออ
แม่ก็แต่งกัน
เลยเ
เป็น
หา
พิ่นบอกคืนนี้บ่
ปั๊บบ่ได้แม่เนาะ
คืนนี้
เออ
คืนนี้ตื่นมาว่าเหมือนเด็กมันเนาะ
เออบ่ไปถามคนอื่นว่าเลขอื่นๆอีกนะ
เอาเพิ่นบอกให้เพิ่นบอกคืนนี้แสดงว่าเพิ่นให้เฮาซื้อมือใหม่เนาะ
โดย โดย
เอออันอันอันออกคืนนี้แล้วนะบ่แม่นแล้วอันน่ะเนาะเออไปคนละมื้อแล้วอันน่ะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่ง
มายังน่ะว่าแซน
สิปรับนี่ก่อนนะ
มันคือนูนที่จอกสิดิ
บัดปูนบัดปูนมาไหนสิเทนี่เพิ่นอยู่ บัดปูนมาก่อน
เอาบัดซะ
เทมื้อนี้ได้บ่ว่าแซ่
สร้างเพิ่นเฮ็ดนั่นเด้ใช่
หาก
คือคือคือเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมุ้งน่ะก็มันสิเทเลย
บ่ใช่
หากปูนน่ะค่อยบอกเพิ่นอยู่ให้ให้เอามามื้อนี้เลยว่ะ
เออ
บ่เทนี่ยังยังบ่ยังบ่ฮู้บางเทื่อเฮาก็เฮาเทเอาเฮา
บ่จักติ เอาเทเองก็ได้
เฮาเทก็ได้ดอกปูนนะ
บ่จิเทได้อยู่นะ
แม่น
เออกระตุกน้ำเนี่ยอามาซะก่อนเนาะกระถางน้ำมันเนาะ เออเกะกะเพิ่นเด้เวลาเพิ่นมาเฮ็ดนะนะหวะ
เอาปรับเด้ ให้พอดีว่ามันบ่
บะแดง บะแดงเพิ่นก็มาเฮ็ดเด้เนาะ
มันแรงบ่ได้แม่ยังบ่ได้ตอนนี้ดอกมันช่วงตอนแรงมันบ่ได้มันบ่ได้
เอามาไว้ให้พี่ก็เอา
นี่แฟนเลยเด้
มันก็คักเนาะอยู่นี่เนาะ
อันนี้เพิ่น
โล่งดีได้เนาะ บัดพอมาอยู่นี่ได้ก็อุ่นนี่เนาะ
บ่ได้
อุ่นนะ
อ่า
อ่า
ใครกลัวใครกลัวจะพูดอยู่มันโมเมนที่เฮาเด้
ยังคัก
เออ
อันนี้มันเป็นที่เฮาโลดเนาะ
มันเฮ็ดหุ่มแล้วเนาะ
มันไกลเนาะ
อยู่เนี่ยมันก็มีความสุขแม่
โดย
แม่นบ่เครื่องของนี่ลายกูเก่าแม่นแม่นบ่
แม่นแล้ว
ลายกูเก่าเด้
แม่น เพราะว่าไม้นี่ก็เอามาใหม่เบิดเด้เนาะ
ตะกี้ แม่
โดย
ตะกี้บัด
เอฟซี เอฟ ซี ว่าว่าแสนซื้อจิมจกจิมจกผู้ชายอันจิมจกผู้ชายได้เดี๋ยวว่าซั่นนะ
อ๋อทางแม่เพิ่นขุดคักอยู่บ่ล่ะ
อ่าจิม แม่นแต่ว่าเพิ่นว่าผู้ใดอยู่มันก็เบาเลยแต่ว่าล่ามมันเบาอยู่พี่น้อง
สิมจะผู้หญิงเป็นได้ฮะ
โอ้
มันสิเป็น
มีมีบ่ผู้หญิงผู้ชายบ่ได้อันเดียวกันบ่
มีอันนี้น้อยดิ
อ่า แต่อันเดียวกันนั่นแหละมันสิเป็นแบนๆเด้แล้วยามเฮาซับหันซับนี่บ่ได้
เอ อ อันนั้นจังว่าเสียมจกอันเสียหญ้าบ่จักอันน่ะเอออัน
เสียหยา
เออ
นี้ขุดแบบเฮ็ดคูเฮ็ดหยังอันนี้น่ะเนาะ
แม่นขุดนานพักก็ได้นี่
เออเฮ็ดขุดนานผัก
นานพักจักนานหนึงอยู่ไปอยู่แถวนี้
คุณเที่ยวนะ นั่นไงนะเฮ็ด
นานพัก
บ่ได้แม่สิใช้ในตีนรถให้สิไปคนดินมาใช้ตีนรถ
เออ
อืมเราสิปลูกใส่ตีนรถได้
นั่นก็ได้นะ
เออปลูกให้นี่เลยบ่แม่
น่ะอ่าอันเห็นบ่เราว่าเราบ่ได้ถิ่มได้มื้อนั้นพากันหามมาดึกๆมื้อน่ะ
เนาะ
ปลูกเฮ็ดได้ไหมปลูกผักยังน่ะ
สิปลูกผักหอม
อ๋อปลูกผักหอม
หอมมักบัว
ปลูกก็ได้
เออ
คัก
นั่นใช่
เดี๋ยว
บัดหยังแด้เนาะ
โอ้ยเนาะ
เอามาเอาสิซื้อมาอีก
ตอน่ะ
อืม
ผักผักบัวบ่บ่แม่นผักบัวเนาะผักหอม
ผักหอม
โดย
ผักหอม
โอเคโอเคมื้อมื้อมื้อสิซื้อมาให้
นั่นใช่
สิปลูกใส่ตีนรถหันแม่จะคน
เออมื้อเด้อ
ยังบ่ได้มีในผักบ่
ยัง
เออ
โอ้แต่ว่าคิดอยากปลูกแต่ว่ายังทันได้มี
โดย
ยังไง
บ่
โอ้จูไผไหมเอ้ย
อ๋อ ไม้จูไผ่นี่
ใบจูไผ่เรียบร้อย
ไม้ตอก อ่า
เป็นพื้นเฉย
ก็ไปไว้อยู่พุ่นเนาะ
ถือว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางกันแหละพี่น้องเนาะเพิ่นมาอยู่นี่ก็
โดย น้ำในก็มีพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนี่ถากทางให้มันเกี่ยงมันมันเพียงเนาะ
แบบมันเพียงก็โอเคเลยนะ
เวลาฝนตกมามันจัง
อืม
น้ำไหลเข้าไหลเข้ามันก็โกนเข้าโกนเข้าได้จ้ะ
แม่นถ้าว่าเราบ่เราบ่อั่นเฮ็ดปรับดินให้มันเพียงเนาะ
อ่า แต่ว่าเนาะ แต่ว่าน้ำไปแล้วน้ำไหลลงไปนี่มันมันสิไปพุ่นเนาะ
ดินตอนนั้นดินของคนตอนนั้นมุนมาเลยนะ เพราะว่ามันต่ำกว่าหมู่เลยน้ำทุกทุกนั่นไหลลงไปนะป้า
เออ มันมันเป็นทางไปเลยหากต่อไปต้องมีเอาเอาท่อมาใส่เนาะ
อืม ต้องมีคอมันมีอันร่องน้ำเนาะ
เอาเวลาเห็นบ่ นี่เด้เวลาน้ำไหลมานี่มันจะเป็นมันจะอังอยู่นี่นี่เนาะ
ต้องมีร่องน้ำเนาะ
อังอยู่ทางเข้าเลยเด้พี่น้องเนาะ
ต้องเฮ็ดทางเข้าแล้วซื้อท่อมาใส่เนาะ
ท่อประมาณห้าท่อน ห้าหกท่อนพุ่นแหละเนาะ
อืม ทางนี่เนาะ
ใส่ยาวไปแล้วก็เอาเอาดินมาถมบัดนี้ เพราะว่านี่น้ำน้ำที่ว่าเพิ่นใช้อยู่พุ่นเด้พี่น้องเนาะเพิ่นใช้น้ำพุ่นน่ะมันไหลมานี้บัดนี้
โดย อืมมื้อนี้เป็นแบบฮ้อนมุกขี้เถ้าเนาะบ่แซ่เนาะ
มุกมุกขี้เถ้า <laughs> เอาประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาสั่งบล็อกมา
โดย มื้อนี้มีเวียกทางอัน แม่เพิ่นพี่น้องมีมีหยังนำแหน่มื้อนี้ได้มาบ่แสน
แม่นแม่น อ่าคือเฮานัดกันมื้อนี้น่ะมีบล็อก อ่ากับเหล็กเนาะ
โดย บล็อกเหล็ก
อ่าบล็อกเหล็ก ปูน
เอาคือเห็นแต่เหล็กคือเห็นแต่บล็อกแท้บ่แสน
อ่าตัวนี้ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาส่งตอนใดตัวนี้ เป็นเหล็กกับปูนน่ะนะ
อื มมันเต็มรถเพิ่นบ่
อ่า
มื้อเช้านี้
บ่แบบว่าเพิ่นเพิ่นมันมันมันอยู่คนละร้านแล้วเพิ่นสิเอามาให้ซี้นะ
โอ โดย
อืม บางก่อนบางเทื่อเพิ่นเขาเพิ่นมาส่งกับเพิ่นก็สิโทรมาบอก
อืม
อ่าประมาณนั้นเพราะว่า
ประมาณตอนแลงๆเนาะ
กับเฮาสิเฮ็ด หลังคาน้ำก๊อกน้ำแน่
โอ้มื้อนี้เลย
เฮ็ดคันโยกเด้เฮ็ดเป็นคันโยกกันเด้
โอ้เฮ็ดเป็นคันโยก
แม่นเฮ็ดเป็นคันโยก
แล้วก็ เฮ็ดหลังคาใส่
แม่นแม่น เวลาเราสูบน้ำมันก็บ่ฮ้อนแหลปานใดสินะ
เออ โดย
อ่าเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังคือ
อ่าถ้าว่า ถ้าว่าเพิ่นมาเอาไม้มาให้อันผู้เพิ่นสิบริจาคนะให้แฮ่ง
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอามามื้อนี้นะ
บ่ได้มีบ่
เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้บ่
ทางก่อนช่วงบ่ายๆช่วงค่ำๆเพิ่นสิว่างบ่ครับเพิ่นผู้ใดครับว่าช่วงค่ำเพิ่นมาส่งก็โอเคเราก็เอาไม้ตอนนั้นเฮ็ดเลยเนาะ
เนาะ
นะ
เพิ่นว่าไม้มันเป็นแบบใดไม้มัน
มันเป็นไม้ริ้วนะเพิ่นว่านะ
ไม้ริ้วบ่
ไม้ริ้วไม้มันก็ไม้นี่แหละเพิ่นว่ามันแบบว่าเพิ่นเพิ่นสิเอามาให้จักจักจักสิเท่าใดแหละพี่น้องเนาะให้ว่าจักสิจักเส้นน่ะนะทางแม่เพิ่นโทรมาบอกว่า
อืม
แม่อยากเอาให้ซี้นะ
แบบอยาก
อ่า
อยากเอาให้เห็นแล้วก็
อยากช่วย
ดูโตน ดูโตนทั้งอันแม่อุษาแล้วก็อยากสดอยากซอยพี่น้องเนาะ
ช่วยติอ่า เลย
โดยสาธุนำแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ก็ ถ้าว่ามาก็สิเฮ็ดร้าน เฮ็ดร้านไว้เครื่องไว้ของเพิ่นนำหมู่นี้แหละนี่ถ้าว่าสังกะสีเรือกันนะให้เพิ่นให้ช่างเพิ่นอันนั้นเลยเนาะ <laughs>
สร้างเพิ่นเฮ็ดให้เลยเนาะ เพิ่นบ่คิดเงินเราเพิ่มบ่
บ่เนาะอ่าแต่ว่าให้เพิ่นเฮ็ดหลังคานี่ก็ให้งบเพิ่นพันหนึ่งเลยนะ
<laughs> อา โอ
อ่าให้เพิ่นเฮ็ดร้านมุงหลังคานี่ก็
้
พัน
โดย
แม่นพันหนึ่ง
หนึ่งเนาะ พันหนึ่งพังเบิ่งทำห้องคักแน่นอน
ก็ อ่าพันหนึ่งเอาเทื่อเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นแถมไปอีกได้ซะ
เออ เอาดีเลย
<laughs> แบบนี้เนาะ
เออ
อันนี้คือ เอฟ ซี เพิ่นเอาให้เองบ่หรือว่าแนวใด
แม่แม่เพิ่นว่าเอาให้ทางเพิ่น
ให้ทางช่างเพิ่นเองเลยช่างเพิ่นบ่ได้บอกว่า
ให้ทางเพิ่นพันหนึ่งแล้วก็
เอาเท่าใด
แม่เราบ่ได้ถามช่างแต่ว่า
เออ
เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเอาให้ให้ช่างเพิ่นพันหนึ่งแล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ด มุงน้ำก๊อกให้แล้วก็
โดย
โอ้แบบแบบช่างไม่ได้บอกเองนะว่าข่อยต้องการทำนี่ดิ
บ่
เออ
เพิ่นให้เพิ่นให้ค่าค่าช่างมาพันหนึ่ง
เพิ่นก็ ได้คุยกันนะบ่เพิ่นตกลงอยู่บ่เพิ่นโอเคอยู่โอเค
อ่า ตกลงแล้ว เพิ่นโอเค
เอาแม่ข่อย
เสียเนาะ
แล้วเพิ่นว่า
ให้เจ้าพันหนึ่งนี่ดิเฮ็ดให้เด้อดิ
อาอ่าบัดโยมก็สิบ่ได้บ่ฮ้อนแดดเนาะ อา
อ่าสิ
คักแล้วพี่น้อง
ยังสบายเขาตุ้ยบัดนี้แหละบัด
ตุ้ยแล้วบัดนี้ติ เอ๊ะสิตุ้ยบัดนี้แล้วบ่
บ่ได้ทานเด้
<laughs> โยมน้ำไว้บ่แม่แม่นใช้บ่
ทานทานเลย
เออ
เย็นเย็น
เย็นเนาะมีแรง
เลย เออยกไว้มันเต็มนี่แหละ
ดีอัน น้ำใสเนาะมาใส่น้ำก๊อกเนาะ
โดย อยู่พุ่นน้ำเลืองอยู่พุ่นอาบน้ำเลือง
บ่คือ น้ำเดือง
เลืองมาแล้วน้ำน้ำหัว
ซั่นซั่นบ่จักผิวจังเดืองเนาะอาบน้ำเดือง
เลืองหมดเลยเล็บตีนก็เลืองได้
<laughs>
อ่ามันยังบ่เศร้าหั่นเด้
ต้องมาเอาน้ำอันนี้ล้างหลายๆเดือนก่อนเนาะ
มันจึงเศร้า
โดย เอาดีใจทั้งน้ำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
พุ่นน่ะป้าโกกป้าขี้เหล็ก
เอาอันนี้แม่แม่ ซื้อมาเตรียมไว้ให้สร้างไว้ให้เงินนี่
อืม
ว่าสร้างให้นะมาแช่ไว้กระติกกระติกว่างอยู่บ่แม่
เพิ่นมาตอนใดก็แล้วแต่เนาะ ฮะ
แซ่
แช่ไว้ก่อน
โดย
ถ้าสร้างเพิ่นมาพอได้ให้สร้างเพิ่นเลยเนาะ
แม่
ฝากทั้งแม่เพิ่นไว้พี่น้องเอ้ย
อืม น้ำแข็งเต็มบ่นี่
มีน้ำแข็งบ่จังซี่มาโอ
เด็
้
เออป้าแม่นกระติกน้ำแข็งอะบ่ จังเย็นเนาะ ป้าไว้ได้บ่วะ
ได้อยู่
เอาอย่าๆเอาออกจากถุง
หืม
ถุงมันเปื้อนอ่า
ออกเลยเนาะออกจากถุงเลยเนาะ
อืม บ่เปื้อนเนาะ
อืมมันจังบ่เปื้อนเพราะว่าขวดมันบ่ได้เปื้อนเด้
ยามนี้มันต้องใช้น้ำแข็งตลอดเนาะ
แม่นต้องใช้น้ำแข็งทางบ่แซนซื้อมาให้แม่อุษาเพิ่นพี่น้องน้ำแข็งเนาะยามว่า ทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ดอันอันคือเว้านี่บ่ อ่าเฮ็ดโมงบ่องหยมน้ำก๊อกเนาะ
บ่เบิดเนาะ
อัดได้บ่ล่ะ
เอานี่น่ะบ่แสน
ฮะ
บ่เบิดได้ไดนี่น่ะเนี่ย
อืม
ท้องบ่ <laughs>
ยังแบบอยู่ได้กินนี่ได้
เอาอยู่ไหนเอาจ่อไปกินอยู่นอก
เลย เอาออกจากนี่แล้วเฮาสิไปทางใดต่อบ่แซน
เรียกต่อแม่นบ่
เด้อลูกเด้อหน้าตาเด้อ
โดย
โดยโดยแม่ไปเด้อไปเด้อ
ก็บักตูนนั่นเลยบักตูนแล้วก็นี่ มันก็ขึ้นนอนไปเทิงคือกันโอ้ยมันไห้ด้วยยังบักตูนก็
อืมได้หมาน้อยมาเลี้ยงบ่
เออไอ้ต้น
บักตูน
บัก
มัน
แน่ชื่อ
ตูนโอ้ยเซ็ตบัดนี้บ่าวตูนมีหมู่บาดนี้
เอาบักตูน โดย ขึ้นไปนอนคือกันขึ้นนอนอยู่พี่
บ่
บ่ให้นอนก็บ่ได้มันไห้แงง
โอ้ยเนาะนอนนำกันก็บ่ได้บัด
แงงอยู่ เออแบบนี้โลดมันจะขึ้นอันนี้อันนี้ต้นมัน
ว่าหยอกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
โอ้ยพอลูกเอ้ยไปไปขึ้น
ว่าซื้อ ซื้อคือกันกับบ่าวตูนนะก็สิว่าเลยเนาะ
อืม
มีแต่คนซื้อบ่าวตูนกับทีมงานน่ะทีมงานสาย
โดย
มีแล้ว
บุญน่ะมีได้
มาทางกล้องนะ
ออกไปเฮ็ดประตูพัน
เออเราเคยมาทางนั้นอยู่บ่
อ๋อ
โอ้
เราเราบ่เคยมาเนาะยังบ่ได้เคยมาหาแม่เพิ่นจักเทื่อ
ไปเฮ็ดประตูพันก่อนไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
โดย
อ่างอ่างนั่งไอ้อ่านหานสั้นสั้นวางเครื่อง
เฮ็ดแล้วบ่เปอร์เซ็นต์
เพิ่นเฮ็ด
อืม
เอาเพื่อนเพิ่นนั่นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
เพิ่นเฮ็ดแล้ว แล้วแล้วแม่แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดห่าน
โอ้ ที่ว่าทางหลังหะนะ
ห่านไม้ถ้วยแล้วแล้ว
โดยสบายแล้วแม่ตู้พัน
โดย
เรียบร้อยแล้ว
เนาะ บั้นปลายชีวิตพี่น้องเอ้ย
เอ่อของน้ำของในมีครบหมด
โดย
ในแม่ผู้ชาย
แหละแม่
ก็ดีใจนำเนาะเออดีใจ
อีกนี่เนาะ
อ่า
นำแล้วว่าเพิ่นก็เฒ่าแก่ปานนี้แล้ว
โดย
อืมได้ตุ
มีความฝันที่จากที่ว่าเออเห็นหมู่
โอ้ โดย
แบบ
เห็น ลูกเต้าที่อยากนอนเฮือนชานนั้นเป็นใหม่พากันไปนอนแม่นบ่
โดย
โดย
พากันไปนอนอยู่เฮือนหมู่ ว่าอยากได้แบบนั้นติ
บัดนี้มี มีเป็นของตัวเองแล้วบัดนี้เนาะ
เออใกล้แล้วแม่เอ้ยบัดนี้ได้
สาธุลูกเอ้ยให้อยู่ดนสงสารแล้ว
อืมสาธุอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย
สาธุอีกแล้ว
คุณแล้ว ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เลย
โดย
ที่ทุกคนและสุขภาพแข็งแรงเบิดทุกผู้ทุกคน
ทุกท่านที่มาซอยเนาะแม่เนาะโดยสาธุพี่น้องเอ้ย
สาธุ โดย
อืม
เอาตอนนั้นเลยเนาะทางเฮาก็สิพากันไป
แม่
ไปเวียกเนาะ
ไปเวียกต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
สิไปเฮ็ดประตูพันนั่นแหละกับซื้อข้าวไปให้เพิ่นอีก
อืมสวรรค์
อ๋อซื้อ
มันก็
บ่แม่น
ข้าวบ่
ซื้อข้าว
ธรรมดา
อ๋อซื้อข้าวไปให้ทางแม่ตู้เลย
อันนี้แม่นแบกเครื่องบ่ได้แล้วบ่จิตได้ตัวนี้
โดยไกลมาแต่ไกล
สอบหนึ่งบ่ได้ตัวนี้
ชอบนึงแล้วบ่ตัวนี้
เพราะว่าเราบ่ได้เอาอยู่ทงสีเด้
มาใส่รถข่อยก็ได้
นะ
ได้บ่
ไอ้เอาเจ้ายังว่าผู้
อืมสองคนบ่ได้
เออสองคนเด้
ขี่สองคนให้ไงติ
เออก็ให้ผู้นี้เออ
เออ
ได้บ่เจ้าโอเคบ่
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่โอเคอยู่ได้อยู่
เข่าหัน
อ่าได้ได้ได้ฉันเนาะ
ได้อยู่
แล้วก็ต้องมาตำลังกันเนาะว่าซั่น
เอาสาพี่น้องเอ้ยอาศัยเพิ่งกัน
โดยโดย
นะประมาณนั้นแหละ
เนาะ
อ่า
ก็ประมาณนั้นแหละก็มีแต่ว่าที่อ่าจบคลิปเลยสาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทั้ง
อ่า โดยโดย
โดยลูก
ให้ทั้งแม่เพิ่น อยู่นี่ท่ายันมาสร้างเพิ่นมาเนาะ
โดย
อืม
อ่า
อยู่เรือนนี่แหละถ่ายไปตอนนี้ก็
เพิ่นว่า โดย
เพิ่นสิมาตอนใดก็แล้วแต่เนาะ
แม่น
ตอนแรกบ่เพิ่นมา
ตอนแลงพู้นแหละคุยกันตอนแลง
โอ้
ว่ามันก็บ่โดนดอกคันว่าเฮ็ดกับพี่น้องเนาะเหล็กตะปูแล้วก็สิซื้อเหล็กตะปูมาเพราะ
อืมโดยโดย
โดย
เหล็กตะปูเฮายังบ่มื้อนั้นน่ะมีอะ
อันเด้ยังบ่หลายลูกอันเด้นะ
เพิ่นเอาเพิ่นให้เอาเหล็กตะปูมุงกับเหล็กตะปูตอกได้มื้อนั้นเนาะ
อื
อ่าเดี๋ยวซื้อเหล็กตะปูมาให้
ม
ยังบ่หลาย
อ้าวพอดีแล้วออกไปซื้อเครื่องซื้อของมาเลยเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
เอาสาแม่เลยเนาะทั้งลูกสิ
อ่า
โดยโดย
พากันออกไปข้างนอกเลยเด้อ
โดยโดยขอบขอบใจหลายๆลูกเด้อ
อ่าโดยเอาจบ
อืม
สบายดี
คลิปเลยเนาะอ่าสบายด
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยโดย
ีโดยโดยโดยอยู่ดีมีแฮงกันเบิด
เด้อเนาะ
ลูกคือกันแล้วให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน
สุขุสุคนโดย
มีเข้ามาอีกอยู่ด้วยไหมเด้อ
แหละสามคนมาหาแม่เนาะ
ยังสิเข้ามาอีกรอบอยู่แม่เอ้ย
โดยโดยลูกโดยโดยรู้อันนี้สิตา
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมันคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ พากันออกข้างนอกต่อวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ล่ำลาไปแล้วสบายดีอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยโดย
อืมบ่จักว่าความสะอาด